อ่าอันนี้ในฝุ่นผงก็ก็มีการเป็นฝุ่นผงอยู่นะครับ มีฝุ่นผงบ้างนะครับ อันนี้ผ่านมา สาม เดือนนะครับ หลังจากผ่านมา สาม เดือน ในส่วนของเม็ดใหญ่นะ ผมเอาเม็ดใหญ่ก่อนเอ่อ อ่ะนี่เม็ดใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาลองดู ในส่วนของดินเม็ดใหญ่เดี๋ยวผมลองบีบดูก่อนนะ
ชาวร็อคบอกไม้
สวัสดีครับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับดิน Crazy Stone นะครับผมก็ ในโดยส่วนตัวคือในในวงการไม้น้ำเนี่ยก็อาจจะรู้จักกันบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าก็น่าจะเห็นอยู่มีการใช้กันอยู่บ้างนะครับ นิยมอยู่ในก็คือเป็นแบรนด์ของดินที่ที่ในเขาเรียกไงอ่ะที่ได้รับความนิยมอีกเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่จะลองใช้นะครับ คือยังไม่มีประสบการณ์การใช้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยที่มีประสบการณ์ใช้ดินก็จะมี เอ ดี เอ นะครับ แล้วก็ Black Earth สองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามที่จะมาลองใช้นะครับ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ใช้นะครับ ก็ Crazy Stone เนี่ยนะครับถ้าเรา แปะเท่าที่ดูนะครับ ก็ดูจากฟอนต์ภาษาก็ก็น่าจะเป็นแบรนด์จีนนะครับ น่าจะเป็นแบรนด์ของจีนนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูลในเชิงทฤษฎีในหน้าเว็บไซต์เขาอีกทีหนึ่งนะครับอ่านะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าเว็บของอ่า Crazy Stone นะครับผมก็บอกตรงว่าค้นหานานมากนะครับกว่าจะเจอนะครับ ก็สรุปเขาใช้เป็น dot info นะครับ dot info เพราะว่าอาจจะเนื่องด้วยว่าอย่างหนึ่งคือเว็บจีนเขา ประเทศจีนเขาเป็นประเทศปิดนะครับ แล้วเขาไม่ได้ใช้ Google เป็น Search Engine หลักนะครับ เขาใช้ไป่ตู้นะครับ มันก็เลยอาจจะค้นใน Google ไม่เจอนะครับผมเนี่ยนะฮะก็ก็ลองถ้าพิมพ์เนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท crazy stone ดอท อินโฟ เนี่ยเจอเลยนะครับนะครับก็อันนี้เป็นเว็บไซต์หลักนะครับ ก็เนี่ยนะฮะเป็นเซี่ยงไฮ้นะครับ อันนี้ชื่อบริษัทเขานะครับเซี่ยงไฮ้คันจิ้ง อ่า Aquatic Products co th นะ co limited co th ไอ้นั่นมัน dot เว็บไซต์นะครับ ก็คือบริษัทบริษัทจำกัดนะครับ ผมเป็นบริษัทจำกัดนะครับ อันนี้ก็ Crazy Stone นะครับ ก็ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเขาจะมีแค่วัสดุปลูกกับตัวกรองนะครับผมเออพอเข้ามาหน้าเว็บเขาก็มีหลาย product เหมือนกันนะครับ โอเค Stone นะครับ Wood นะครับอ่าเนี่ยไม้นะครับ Water Glass Mud นะครับโคลนโคลน ดินนั่นแหละนะครับดินนะครับก็อ่านี่มีสามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับมาพาไปดู product เขานิดนึงนะครับ ตัวนี้ วัสดุรองพื้นนะครับ พวก sand พวกทรายนะครับ หินกรวดต่างๆนะครับ pumice นะครับอ่า นะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเนาะอุปกรณ์นะครับอ่าเป็น tools ต่างๆนะครับกันกงกันไกร หัว drip forceps มีหมดเลยนะครับเออผมก็นึกว่าเขามีอยู่สอง product <laughs> ไฟก็มีนะครับไฟ Crazy Stone ก็มีไอ้นั่นแต่อันนี้คล้ายๆชิฮิลอสนะ <laughs> เอ้ยเราจะไปพาดพิงแบรนด์อื่นแล้วทำ Crazy Stone นะครับอ่ะไป อันนี้ก็เป็นพวกกลองต่างๆนี่กลองนะครับกลองนี่นะครับนี่ที่เราจะคุ้นตากันในในตลาดบ้านเราในประเทศไทยนะครับแล้วก็ดินนะครับอ่า แล้วก็พวก สวงสวิงนะครับอ่า layout knockdown นะครับก็มีนะครับก็มีเยอะเลยอ่า นะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับเป็นตัว Standard นะครับตัว Standard นะครับแต่มันจะมีอีกสองตัวนะครับก็คือตัวอัปเกรดแล้วก็ตัว Volcanic Mud ก็คือโคลนภูเขาไฟก็น่าจะเป็นอารมณ์ดินที่ทำมาจาก ภูเขาไฟขอเข้าไปดูนิดนึง อ่า เนี่ยนะครับ Volcanic Mud ก็คงเป็นอารมณ์ดินที่ทำมาจากภูเขาไฟนะครับกลับไปที่ ที่สองตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้นะขอแวบเข้าไปดูตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็อ่าเดี๋ยวสังเกตนิดนึงนิดนึงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู เห็นไหมตัวอัปเกรดมันจะมีความต่างก็คือว่าเม็ดดินมันจะเป็นสีดำอันนี้มันเป็นตัว standard เป็นเม็ดสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัว packaging นะครับตัว standard จะเป็น packaging วงกลมนะครับอ่าตัวอัปเกรดจะเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจ อ่า packaging นะครับแบบยาวๆอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะข้อแตกต่างอย่างแรกอ่ะเข้าไปดูนะครับ อ่านี่เป็นเม็ดสีดำ ปึ๊บอ่าตัวอัปเกรด Amazonian Amazonian Soil นะครับ ก็ใช้ ดิน ดินดำนะครับดินดำ ผมก็อาจจะแปลผิดถูกนะครับ <laughs> ขอไปเอาคำที่ผมรู้แล้วกันนะครับใช้ใช้ดินดำเนี่ยนะครับเป็นเป็น material นะครับเป็นวัสดุนะครับดินดำที่มี เป็นกรดนะครับเป็นกรดแล้วก็เฟอร์อะไรเนี่ยนะครับก็คือโอ้ยผมก๊อปไปแปลเหอะ <laughs> ครับ บางงูงูปลาปลาอยู่นี่ อ่าดินดำที่มีอุดมสมบูรณ์ด้วยซึ่งกรดอันนี้ก็แปลไม่ตรงไวยากรณ์นะครับ กึ่งเขตร้อนทำธรรมชาติ งงกว่าเดิมอีก <laughs> โอเคเอาเป็นว่าใช้ใช้ดินดำเป็นวัสดุนะครับผมที่มีความเป็นกรดแล้วก็มาจากเขตร้อนในธรรมชาตินะครับป่าฝนเขตร้อนอะไรนี้ประมาณนั้นนะครับในอเมซอนนั่นแหละอเมซอนเป็นป่าฝนเขตร้อนนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาดินจากตรงไหนนะครับผมแต่ก็อารมณ์ประมาณนั้นที่เขาอธิบายมานะครับมีความอุดมสมบูรณ์ เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเทคโนโลยีการทำให้น้ำ บริสุทธิ์ด้วย polymerization ด้วย polymerization สามารถควบคุมค่า จี เอช และ พี เอช ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถย่อยสลายและรักษาคุณภาพน้ำได้เป็นเวลานานโดยสูตรใหม่อันนี้อันนี้เป็นตัวอัปเกรดนะครับตัวอัปเกรดสูตรใหม่จะใช้เทคโนโลยีการควบแน่นของ Polymer Logistics ซึ่งมีความทนทานและไม่เป็นผงง่ายก็อารมณ์แบบเวอร์ชันอัปเกรดเม็ดดินอาจจะแข็งกว่าแข็งกว่าเวอร์ชัน Standard นะครับเดี๋ยวผมอธิบายกลับไปหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงพอพอจะ get ละนะครับแล้วก็ สาหร่ายตัวนี้ แอล จี น่าจะแปลว่าตะไคร่นะครับมันแปลว่าสาหร่ายแหละแต่เรียกตะไคร่ก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับตะไคร่ก็คือสาหร่ายเซลล์เดียวนั่นแหละนะครับก็คืออารมณ์แบบทำให้ควบคุมตะไคร่ได้ได้ดีด้วยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังมีการเพิ่มสารอาหารที่หลากหลายที่จำเป็นสำหรับพืชน้ำนะครับสำหรับไม้น้ำประมาณนั้นนะครับนี่คือคุณสมบัติทีนี้กลับมาดูตัว Standard นะครับ ตัว Standard อ่ะผมก๊อปไปวางเลย อ่ะ เมื่อกี้ถึงนี้เนาะ พี เอช ได้ไหม เอ่อนี่ถึงนี้ ย่อยสลายคุณภาพน้ำเป็นเวลานานอะไรวะย่อยสลายคุณภาพน้ำ ก็คงอารมณ์เป็นผมก็คงประมาณว่าทำให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพที่ดีในเป็นระยะเวลานานนะครับประมาณนั้นนะนะครับแล้วก็ช่วย เพิ่มสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชน้ำรวมไปถึงการควบคุมตะไคร่ได้อย่างมีประสิทธิภาพคล้ายกันนะครับจะต่างจากอ่าผมสรุปงี้โอเคต่างกันก็คือว่าตัวอัปเกรดเนี่ยเม็ดดินจะแข็งกว่านะครับแล้วก็อยู่ได้นานกว่าที่เหลือเหมือนกันนะครับตัวนี้อาจจะแตกง่ายกว่า นะครับแต่ก็ในในที่เห็นหลายๆท่านที่พูดถึง Crazy Stone นะครับเขาก็บอกว่ามันก็มีจุดเด่นเรื่องเม็ดดินแข็งน้ำใสนะครับผมเฉพาะอ่าหมายถึงกับตัว Standard นะครับก็แสดงว่าถ้าอัปเกรดยิ่งจะแข็งไปกันใหญ่เดี๋ยวเขามีโอกาสคงต้องหามาลองใช้บ้างเพราะผมสายตั้งตู้ยาวนะครับตู้หนึ่งผมหลัก สองสาม ปีนะครับผม <laughs> ผมนั่นแหละทำไปเรื่อยๆนะครับบางทีเบื่อเลยเอาก็อาจแต่ไม่เปลี่ยนดินไม่อะไรเงี้ยนะครับอ่านะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งตู้ใบนี้นะครับก็เป็นตู้สามสิบหกนิ้วผมใช้สามถุงนะครับผมเป็นถุงขนาดเก้าลิตรทั้งหมดสามถุงดินตัวนี้จะเป็นตัว Standard นะครับอย่างที่บอกเห็นไหม อ่า packaging จะเป็นวงกลมวงกลมนะครับอัปเกรดมันจะเป็นขีดกลางขีดกลางนะครับก็เม็ดดินอันนี้เป็นผมซื้อมาสองแบบนะครับสองถุงแรกจะเป็นเม็ดดินขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ถุงนี้จะเป็นเม็ดดินขนาดเล็กนะครับผมให้ดูเม็ดดินใหญ่เทียบกับเล็กอันนี้เม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่ อันนี้เม็ดเล็กนะครับ นี่เม็ดละเอียดนะครับก็ตัวนี้ผมจะเอาไว้ปูด้านบนนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็ ให้เวลาปักต้นไม้มันง่ายนะครับผมให้ให้แบบไม่ดูใหญ่มากนะครับเวลาปักต้นไม้มันก็จะยึดยึดให้มันแบบปักง่ายๆตอนแรกนะครับก็เลยเอาตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะแพงกว่าหน่อยนึงส่วนอันนี้ก็จะเอาไว้ข้างล่างครับอ่านะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองแกะตัวเม็ดใหญ่ก่อนนะครับ เขาก็จะมีที่ฉีกตรงนี้เลยนะ นะครับก็ทำการฉีกได้เลยนะครับอาจจะยังไม่ถ้าเราไม่ใช้หมดเราก็ฉีกสักประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพอเนี่ยเราก็เอายางรัดไว้งี้เก็บได้นะครับ น่าจะฉีกอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เอาพอมือลงได้นะครับ จริงๆผมก็จะใช้หมดแล้วแหละนะ เดี๋ยวเอาเม็ดดินไปให้ดูก่อนนะครับอ่านะครับผมอันนี้ก็เป็นเม็ดดินขนาดใหญ่นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับผมลองเอามือบีบอุ้ยแข็งแข็งแข็งอยู่นะครับแข็งอยู่แต่แรกผมเห็นมันสีน้ำตาลผมนึกว่ามันจะอ่อนแข็งอยู่นะครับ <coughs> บีบไม่เข้าเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาแต่เม็ดมันก็ไซส์ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาครีมมาลองบีบดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเอาครีมลองบีบดูนะครับ อืมถ้าเอาครีมบีบก็ไม่แข็งเท่า Black Earth นะครับไม่แข็งเท่า Black Earth Black Earth แข็งกว่า นะครับแต่ถ้าเอามือบีบก็ถือว่าแข็งนะครับแข็งอยู่ใช้ได้ นะครับ ครับทีนี้มาดูในส่วนของเม็ดเล็กบ้างนะครับ อ่านี่เม็ดเล็กนะครับเล็กจิ๋วเล็กจิ๋วถูกใจเลยนะครับเล็กเล็กจริงนะครับอารมณ์ประมาณ อาหารปลานะครับเม็ดประมาณอาหารปลาเลยนะครับก็ถ้าใช้มือบีบ ก็ก็บีบบีบป่นได้อยู่นะครับใช้ใช้มือบีบป่นได้นะครับมือบีบป่นได้อยู่ นะครับแต่ก็ถ้าบางอันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ถือว่าแข็ง นะครับผม นะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวอ่ะ ก็โดยรวมความแข็งในการสัมผัสก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคเลยล่ะถือว่าแข็งเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวเราจะไปลองดูในน้ำนะครับหลังจากใส่น้ำไปแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตามเขาจะสมคำล่ำลือเขาหรือเปล่าที่ว่าน้ำใสกริ้งนะครับจุดเด่นเขาเรื่องน้ำใสเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor?
อ่านะครับผมอันนี้ก็เป็น หลังจากที่ผมตั้งตู้นะครับด้วยดิน Crazy Stone นะครับ นึกไม่ออกเหนื่อย <laughs> ก็ก็จะมาถ่ายให้ดู น้ำครับสีน้ำนะครับก็ตั้งมาได้แล้วก็เสร็จละนะครับเปิดระบบ ซี โอ ทู อะไรหมดแล้วเปิดระบบกรองหมดแล้วนะครับผมก็ น้ำมันก็จะยังคงขุ่นเป็นสีน้ำนมอยู่นะครับผมมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวอันนี้ อธิบายนิดนึงนะครับผมก็ใช้เป็นเม็ดละเอียดนะครับปูด้านบน นะครับเป็นเม็ดละเอียดปูด้านบนแล้วก็วางด้านหน้าด้วยนั้นด้านหน้าเป็นเม็ดละเอียดนะครับหมดเลยแล้วก็ด้านบนนะครับส่วนด้านข้างกับข้างในก็จะเป็นเม็ดใหญ่นะครับ นี่เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ฟืบลงมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็เอาเม็ดละเอียดมาคั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับอ่ะนะครับผมมาอัปเดตเรื่องความใสกันนิดนึงนะครับผมก็ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับพอดีจริงๆผมว่าจะจับเวลานะครับจะจับเวลา ดูว่าเป็นหลักชั่วโมงนั่นแหละนะครับว่ามันจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการใสนะครับแต่ว่าพอดี เมื่อคืนหนักไปหน่อยนะครับก็เลยหลับไปนะครับเผลอหลับไปนะครับก็เลยมาถ่ายอีกวันหนึ่งนะครับผมรุ่งขึ้นก็ปรากฏว่าใสกริ้งเลยนะครับใสกริ้งจริงๆนะครับสมคำล่ำลือนะครับเรื่องความใสผ่านเลยนะครับผ่านไปแค่คืนเดียวนะครับโดยที่ผมยังไม่ทำการเปลี่ยนน้ำหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มีแค่ ล้างกรองนะครับอ่าตัวนี้ใช้เป็นกรองตัวนี้นะครับล้างกรองแล้วก็ใส่ใยแก้วใหม่ไม่ใช่ใยแก้วใหม่ด้วยเป็นใยแก้วเก่าแต่ว่าฉีด ฉีดล้างพวกตะกอนออกพอดีใยแก้วผมหมดยังไม่ได้เข้าไปซื้อนะครับที่สวน ก็เลยเอาเป็น ใยแก้วเก่าแหละแล้วก็เอา สายยางฉีดฉีดพวกเศษฝุ่นมันออกแล้วก็มาใช้ใหม่นะครับผมก็ปรากฏว่าใสกริ้งนะครับใสกริ้งเลยนะครับนี่ซูมถึงข้างหลังได้เลยนะครับ นะครับค่อนข้างแจ๋วเลยนะครับ นี่แล้วก็อ๋อนี่เพิ่มเติมนะครับพอดีผมใส่กุ้งลงไปเทสหนึ่งตัวนะครับ <laughs> นะครับก็ ยังไงก็อย่าทำตามผมแล้วกันนะครับแต่ว่าพอดีผมผมไม่มีที่ไว้สิ่งมีชีวิตนะครับของตู้เก่านะครับผมก็เลยจะรีบเอาเขาลงตู้ผมก็เลยเอากุ้งลงไปเทสก่อนตัวนึงก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเอฟเฟกต์เรื่องของดินใหม่อะไรเงี้ยนะนี่นี่ นี่นะครับกุ้งก็ ยังปกติดีนะครับปกติดีนะครับแล้วก็เขาลอกคราบด้วยนะครับลอกคราบโชว์เลยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมซูมให้ไปดูคราบเขานะครับนี่นะครับ ตอนแรกผมดูผ่านๆผมตกใจนึกว่าตายนึกว่าไม่รอดนะครับผมนะครับก็อันนี้เป็น คราบคราบของเขาที่ลอกคราบนะครับเขาอาจจะด้วยว่าเขาเจอน้ำใหม่ด้วยนะครับนี่ก็ลอกคราบโชว์เลยแล้วก็ปัจจุบันก็ยังปกติดีนะครับอ่านะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตนะครับดิน Crazy Stone นะครับหลังจากใช้มาสามเดือนนะครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเม็ดดินกันก่อนนะครับว่าหลังจากผ่านไปสาม สามเดือนเนี่ยเม็ดดินเขา เขาเรียกว่ามันมีการแตกตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ เอา อ่ะมันจะมีเม็ดใหญ่บ้างนะครับเม็ดใหญ่นี่ L L หนึ่งสี่สี่ มันคุยขึ้นมานะครับผม แต่เดี๋ยวผมอ่าอันนี้ในฝุ่นผงก็ก็มีการเป็นฝุ่นผงอยู่นะครับมีฝุ่นผงบ้างนะครับอันนี้ผ่านมาสามเดือน นะครับหลังจากผ่านมาสามเดือน ในส่วนของเม็ดใหญ่นะผมเอาเม็ดใหญ่ก่อน เอ่อ อ่ะนี่เม็ดใหญ่นะครับเดี๋ยวมาลองดูในส่วนของดินเม็ดใหญ่เดี๋ยวผมลองบีบดูก่อนนะ ก็ก็มีไปเปื่อยๆบ้างนะครับเป็นผงออกมานะครับแต่ก็ยังยังคงรูปแต่ก็ก็รู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเดิมเยอะนะครับอ่อนกว่าตอนเม็ด อบอบก็แน่นอนแหละมันโดนน้ำนะครับพออยู่ในถุงมันถูกอบด้วยความร้อนมาอ่ะในส่วนของเม็ดเล็กนะครับ นะ เม็ดเล็ก อืม ก็ก็ ก็ยุ่ยยุ่ยกว่าเดิมนะครับเนี่ยนะฮะเป็นผงง่ายกว่าเดิมแตกกว่าเดิมนะครับถ้าเป็นแบบตัวอัปเกรดก็น่าจะน่าจะแข็งกว่านี้เพราะมันเคลือบนะครับมีการเคลือบนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ลองซื้อมาใช้ดูนะครับโอเคอันนี้คือในส่วนของเม็ดดินนะครับส่วนปัญหาเรื่องน้ำขุ่นไม่เจอเลยนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งตู้นะครับอ่าน้ำใสสมคำล่ำลือนะครับน้ำเรื่องน้ำใสเรื่องอันนี้ผ่านเอาเป็นว่าอ่ะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงในเรื่องของ จุดแข็งกับจุดอ่อนสำหรับดิน cs ละกันนะครับก็อันนี้อันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีแบรนด์หรือว่าจะอวยแบรนด์นะครับอันนี้ก็คือรีวิวจากจากผู้ใช้อะนะครับในในสถานะผู้ใช้แล้วก็ตามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับอันนี้เป็นย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับไม่ใช่บรรทัดฐานอะไรแต่อย่างใดนะครับก็ในความรู้สึกส่วนตัวผมผมรู้สึกว่า อ่ะผมพูดถึงจุดแข็งก่อนนะครับจุดแข็งก็คือดิน cs เนี่ยแน่นอนละหนึ่งได้เรื่องความ น้ำใสนะครับความแข็งของเม็ดดินนะครับฝุ่นตะกอนปัญหาฝุ่นไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็น้ำใสเรื่องน้ำใสนี่ผ่านนะครับผ่านเลยนะครับอย่างที่สองจุดแข็งอย่างที่สองที่เจอก็คืออ่าตัวดินเนี่ยมันจะมีลักษณะ อ่าผมก็ไม่รู้กรรมวิธีการผลิตแต่ผมความรู้สึกผมนะอันนี้คือพูดตามความรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะค่อยๆปล่อยประจุปุ๋ยออกมานะครับคือไม่ได้ปล่อยตูมเดียวออกมาเยอะนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งเลยนะครับจะเริ่มปล่อยประจุปุ๋ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดนะครับอันนี้ข้อดีก็คือว่ามันจะเรื่องการคุมตะไคร่มันจะง่ายนะครับตู้นี้ผมไม่เจอปัญหาตะไคร่เลยนะตั้งแต่เริ่มตั้งนะครับเนี่ยผ่านมาสามเดือนนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งไม่เจอปัญหาตะไคร่เลยนะครับมันจะคุมตะไคร่ง่ายเพราะว่าปุ๋ยช่วงแรกที่ต้นไม้ตั้งตัวใหม่ๆมันยังไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็ เขาเรียกไงมันปล่อยประจุปุ๋ยน้อยใช่ไหมมันก็ทำให้อาหารเหลือๆเนี่ยไม่ส่งไปถึงตะไคร่ได้ได้มากตะไคร่มันก็เลยคุมได้ง่ายนะครับผมอันนี้จุดแข็งนะครับแล้วก็จุดแข็งอย่างที่สามนะครับถ้าเทียบในท้องตลาดเนี่ยก็อาจจะมีราคาสำหรับดิน cs เนี่ยก็ถือว่ามีราคาที่ถูกนะครับถ้าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับผมก็ถือว่ามีราคาอาจจะถูกที่สุด หรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในในเกณฑ์ที่ถูกกว่า หลายๆแบรนด์นะครับอันนี้ในเรื่องราคาถูกนะครับทีนี้มาพูดถึงจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนผมรู้สึกว่านี่เป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าปุ๋ยเขาจะเหมือนจะน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็ ด้วยการที่มัน หรืออาจจะด้วยว่าเขาปล่อยประจุทีละนิดๆหรือเปล่านะครับแต่คือ ช่วงสองเดือนแรกโอเคนะครับแบบผมก็เลี้ยงไม่มีการฝังปุ๋ยฝังใส่ปุ๋ยอะไรนะครับเลี้ยงคือดินกับเนี่ยเลี้ยงดินดินดินอย่างเดียวไปเลยเนี่ยนะครับมีแค่ปุ๋ยรองพื้นนะครับทีเนี้ย อ่าสองเดือนแรกมันโอเคต้นไม้มันก็โตมันก็อะไรได้ครับคายฟองกระจุยกระจายเป็นเส้นเป็นสายนะครับแต่พอเข้าเดือนที่สามเนี่ยสิ่งที่เจอมันคือต้นไม้มันจะเริ่มโทรมนะครับต้นไม้มันจะเริ่มโทรมแล้วก็การคายฟองเนี่ยมันจะลดลงลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากช่วงสองเดือนแรกนะครับอันนี้คือช่วงผมมาถ่ายช่วงเย็นแล้วนะนะครับช่วงที่คือตาม circadian rhythm เนี่ย rhythm เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ต้นไม้จะคายฟองเป็นเส้นเป็นสายเยอะนะครับเป็นช่วงใกล้ปิดไฟเนี่ยนะครับต้นไม้มันจะโหมกระหน่ำคายฟองแต่ฟองมันจะน้อยลงแต่อันนี้ผมมีการฝังปุ๋ยไปก่อนหน้านี้ตอนผมตัดแต่งนะครับผมเพิ่งตัดแต่งต้นไม้ไปเมื่อวันก่อนนะครับแล้วผมก็ได้ฝังปุ๋ยเข้าไปด้วยเพราะผมรู้สึกว่า ต้นไม้มันค่อนข้างโทรมนะครับแต่ที่ผมผมฝังเยอะไปนะครับผมฝังค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ตู้สามสิบหกนิ้วนะครับผมยังกะโดสในการฝังปุ๋ยกับสามสิบหกนิ้วยังไม่เป๊ะเท่าไหร่เพราะผม <laughs> ผมไม่ค่อยฝังปุ๋ยเอาพูดตรงๆนะครับนั่นแหละทีนี้เอฟเฟกต์ที่มันตามมาหลังจากฝังปุ๋ยเยอะเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูมันก็จะเริ่มมีตะไคร่เส้นผมเกิดขึ้นมานะครับเริ่ม bloom ขึ้นมาเห็นไหมฮะมันจะมีเห็นอยู่นะครับเป็นเส้นเส้นเส้นผมเขียวนะครับเริ่ม bloom ขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่เยอะแต่ก็ต้นไม้ก็เริ่มที่จะแทงยอดเป็นสีเป็นอะไรออกมานะครับให้ได้เห็นแต่นี่ผมยังไม่ได้ฝังธาตุเหล็กไม่ได้อะไรนะครับยังไม่ได้เริ่มทำสีนะผมอยากฟอร์มต้นไม้ให้มัน ให้มันหนาแน่นให้มันสมบูรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำสีทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับมันก็ อาจจะมีตะไคร่เส้นผมเกิดขึ้นมาบ้างนะครับผมแต่มันก็ทำให้ต้นไม้มันดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างพวกไลเนกี้โรซานวิกเนี่ยนะครับช่วงก่อนที่ผมจะฝังปุ๋ยเนี่ยก็คือใบข้างล่างเนี่ยจะเป็นรูแบบว่า เป็นรูพรุนรูแบบรั่วๆผุๆให้ได้เห็นเลยนะครับแต่นี้ผมตัดเอาใบข้างล่างออกแล้วผมก็ยัดให้เขาลงลึกกว่าเดิมนะครับผมเนี่ยมันก็เลยเริ่มเห็นยอดใหม่แล้วนะครับเริ่มมีฟองมีการคายฟองมีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนของปุ๋ยในดินนะครับระยะยาวก็เดี๋ยวคงต้องดูกันหลักปีนะครับแต่สำหรับดิน Crazy Stone ผมก็อยากแนะนำว่า สักช่วงเดือนที่สองนะครับหรือต้นไม้หนาแน่นเริ่มเยอะหรือว่าเราคุมตะไคร่ได้แล้วหรืออะไรก็ค่อยเริ่มฝังปุ๋ยกับใส่ปุ๋ยน้ำช่วยเสริมเข้าไปด้วยก็จะดีขึ้นนะครับต้นไม้ก็จะได้ดูเปล่งปลั่งขึ้นแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับอาจจะดูว่าคือผมใช้ไฟแรงนะครับอันนี้เป็นเป็นไฟที่ผมทำเองนะครับแล้วผมก็ <laughs> คือส่วนตัวผมชอบไฟแรงๆนะครับนะผมก็เลยอาจจะเป็นได้ว่ายิ่งไฟแรงเนี่ยต้นไม้มันก็ยิ่งกินเก่งนะครับพอต้นไม้กินเก่งมันก็เลยกินปุ๋ยหมดเร็วก็อาจจะเป็นได้นะครับเนี่ยเพราะว่าช่วงแรกโหคายฟองกระหน่ำแบบสะใจผมมากนะครับผมนะอาจจะเป็นได้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำการฝังปุ๋ยจากนี้ผมจะเริ่มฝังปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรจะดูแลให้มันฟอร์มดีๆกว่านี้ด้วยนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับดิน Crazy Stone นะครับ
ชาวร็อคบอกไม้น้ำ